หวัดดีพี่น้อง <laughs> อันสร้างห้องน้ำกะอันชุดเดียวกันกับสร้างกระท่อมกลางน้ำ <laughs> เรียกใช้บริการเพิ่นอีกเทื่อนึง <laughs> เออ ว่านี่เพิ่นเอาเสาลงหลุมแล้วมัวแต่ไปหาซื้ออันอุปกรณ์ เฮาบ่ได้ถ่าย รวบรัดตัดตอนสิแล้วแล้วนี่ <laughs> อยู่ในคลิปนี้เด้อ <laughs> เสาแตกบ่แม่นศอกเจ้าของเลยติ <laughs> ว่าทางพี้กว้าง ค่อยเว้าทางหน้า ทางพุ้นก็สวยไปทาง
อันนี้จะเบิ่งทางพุ้นมาบัดนี้ครับ
จ้า จ้า วิศวกรจบระดับปริญญาตรี <laughs> วัดระดับ คำนวณ คำนวณออกมาเป๊ะๆ
เอ๊ะ ตัดใหม่นี่
<laughs> ลูกบอลอยู่ไหน ฮะ
ลูกบอล
อยากเล่นลูกบอล
ลูกโป่ง
อยากเล่นลูกโป่ง โอ้ ไปนั่งเรือรอ ไปนั่งเรือรอ วางลวด วางลวด <laughs> เครื่องโม่อัน เครื่องโม่กันย้ายวะ
ไฟ
ครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเนาะ เฮาปิด เฮาเทนี่ก็ได้ดอกเนาะ พี่นะ เทมาทางนี้ค่อยว่า เครื่องโม่มาตรฐาน สร้างกระท่อมกลางน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใช้บริการเพิ่นตลอด <laughs> ค่ะ มือฆ่าปวกพี่น้อง <laughs> ฆ่าปวก ฆ่ามด ฆ่าปวก โอ้ เทแท่นแล้วกะคือบ่กว้างขึ้นเนาะ เออ
ซื้อน้ำมันบ่ไป ค่อยเมือได้นี่
ไปโลด ไปโลด บ่แม่นว่าสิยืมไปซื้อข้าวปุ้น ไปโลด เพิ่นบ่กินแล้ว เนี่ย พี่ดีมมาก็จะเข้าห้องน้ำนี้น่ะ เนาะ ทำห้องน้ำให้พี่ดีม มื้อที่สอง <laughs> เบิดมื้อละล้านเนี่ยแหละนี่ห้องน้ำนี่ 2 ล้านละนี่ <laughs>
แพงแท้จี ล้านกีบ
<laughs> วันนี้ห้อยยี่นี่ไปไสนี่
เอาไว้พี่แล้ว
บ่ ทดสอบ ทดสอบ ปานปั๊มน้ำมันได้เดี๋ยวนี้ <laughs> วิศวกรมาจากลอสแอนเจลิส <laughs> ดอกบัวดอกนี้สังมางามแท้
โอ้ มีมือจับเลย
<laughs> มืออาชีพ มืออาชีพ
นี่นะ นั่งมันยังคักเนาะ อุตส่าห์แล้วให้นั่ง
บ่ แบบว่าข้อยเห็นนั่น ผู้ใดเข้าก็มีแต่อยากนั่งแบบยองๆ บ่เห็นบ่ข้อยเฮ็ดไม้ได้ในปั๊มน่ะ
โอ้ แบบนั่งยองๆ เลยฮะ
เออ เพราะว่าอันผู้ใดขึ้นไปมันคล้ายๆ มันสกปรก เขาบ่อยากนั่งหั้นนะ เขาอยากเหยียบหั้นนะ
โอ้
เออ เขาอยากเหยียบขึ้นเลยหั้นนะ ตัดปัญหา บ่ต้องเหยียบ
ห้องน้ำส่วนรวมมันจะเขาเยี่ยว
จ้า
ม่วนเลยนะ
ใครตัดผมให้พี่ดีม ป๊าด อีคิวซัง ครับผมก่อน อีคิวซัง ครับผม อะไรนี้ โอ้ เพื่อสิว่าจบคลิปก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ อะไรนี่
อุ๊บแมน
อุ๊บแมน
ซุปเปอร์แมน
ว้าย ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมนทำงานครับ อันนี้ห้องน้ำซุปเปอร์แมน <laughs> ซุปเปอร์วูแมน เดี๋ยว เดี๋ยว ดูเขาติดอันนี้ก่อนลูก พี่ดีม พี่ดีมมาตรวจงานครับ อ่ะ ถามคุณพ่อทำอะไร
นี่บ่ ขึ้นถึงจะเป็นตะเบิง
ลงไหม ตั้งไม่เป็นไร
ห้องน้ำครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวพี่ดีมเสร็จแล้วครับ อือหือมาเติมน้ำมันใช่ไหมเนี่ย ฮะ ปั๊มปตท <laughs> เอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ อ่ะเปิดห้องนั้นหน่อย คุณแม่เปิดห้องนั้นหน่อย อันนี้ห้องผู้หญิง ห้องนั้นห้องผู้หญิงนั่งยองๆ อันห้องผู้ชายต้องแบบยืน
รีวิวหนังอยู่บ่
อ่ะรีวิวที่ต้องถอดด้วยนะคุณแม่ <laughs> มันถึงสมจริง <laughs> เอาแบบสมจริงสมจังต้องถอดกางเกงด้วย
เดี๋ยวเขาบ่มาเข้าเจ้านะ สิบ่มาใช้บริการเจ้าวะ
ว้าก็สิมาเบิร์กข่าวเด็ดนครพนม
มาใช้บริการเจ้า
บ่ยังยังยัง เอาไว้ก่อนปูกระเบื้องนะ เอานี้ก่อน อันนี้ก็อาร์ตแล้วครับ กลางทุ่งอะสุดหรูแล้วครับ อาร์ตด้วย อันนี้ห้องน้ำชายครับ นี่ ห้องน้ำใหม่ได้แล้วครับ <laughs> อ่ะ see you ด้วยอ่ะ see you ก่อน
See you.
Love you ด้วย
Love you.
Miss you ด้วย
I miss you.
I miss you.
นี่บ่ลวดเอาลวดนี่บ่
เออจ้ะ I miss you ด้วย I miss you ด้วย ขอบคุณครับสวัสดีครับ